สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำหัวแพลนวิดีโอสำหรับขาตั้งกล้องตัวเล็กนะ หรือจะเอาไปใส่กับตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะ อันนี้ผมสั่งมาจากจีนยี่ห้อ Andoer นะครับ สั่งมารวมส่งเนี่ยประมาณ 600ถ้วนๆเลยนะครับผม 600ถ้วนๆเลยนะ อาจจะ 500 ปลายๆถึง 600 ต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าทำไมผมถึงซื้อตัวนี้มาใช้นะ คือปกติเนี่ยตอนผมใช้ขาตั้งกล้องเนี่ย ผมมีขาตั้งกล้องประจำของผมคือตัวนี้Manfrotto เป็นตัว small element นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมใช้พกพาไปไหนมาไหนด้วย แล้วก็ใช้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ประจำเลยนะ แต่ว่าที่หัวมันเนี่ย ผมขออนุญาตกางก่อน หัวมันนะครับ มันเป็นหัวแพนสำหรับภาพนิ่ง นี่นะครับ มันเป็นหัวแพนสำหรับภาพนิ่งก็คือเราปลดอันนี้ปุ๊บเนี่ย คือมันหมุน รอบทิศเลย มันหมุนไปหมดเลยนะเนี่ย แล้วเวลาตอนเราไปถ่ายวิดีโอมันค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่สะดวกเท่าไหร่นะ แต่ถ้าตั้งทิ้งไว้เฉยๆ โดยที่เราไม่ได้แพนไปแพนมา มันใช้งานได้ดีนะ มันใช้งานได้โอเคเลย แต่ถ้าเราเริ่มมีการแพนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันแพน อย่างแรกมันแพนไม่ smooth ด้วย แล้วก็หัวมันเล็กนะครับ มันเหมาะสำหรับการพกพามากกว่า คือถ้าเราพกพาเนี่ย เราก็จะพับได้แบบที่เห็นตอนเมื่อกี้นะ คือมันจะอันกระติดเดียวนะ หัวมันจะอันนิดเดียวนะครับเนี่ย นะครับ ทีนี้มีปัญหาเรื่องการแพน ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาแทนนะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ ราคาไม่แพงมากนะ ราคาถือว่าถูกเลย ถ้าไปซื้อของ Manfrotto เลยเนี่ย น่าจะมี1,000 กว่าบาท ไอ้นี่ซื้อมาแค่600นะครับ แล้วก็ลองเอาไปใช้งานจริงมาแล้ว ดีนะครับผมดีเลยนะ อ่ะ แล้วต่อไปเรามาดูวิธีการเปลี่ยนหัวมานะครับ ซึ่งไอ้ Manfrotto Small Element หรือหลายๆตัวนะ ผมย้ำนะว่าหรือหลายๆตัวนะครับ แต่ผมขอบิดตัวนี้ออกมาก่อน อันนี้ต้องขันให้แน่นนะ บีบมันออกมา นะครับของ small element เนี่ย คือบิดออกมามันจะไม่ใช่หัวอย่างนี้นะ <laughs> คือมันจะติดออกมาเนี่ย มันจะติดออกมาทั้งสองดุ้นทั้งสองส่วนนี้เลยนะ คือเดี๋ยวผมไปให้ดูคลิปตอนที่ผม เข้าใจผิดเรื่องการแกะยังแกะไม่เป็นแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูตอนนั้นนะ คือผมถ่ายมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันเลยนะครับ Manfrotto นะครับ เนี่ย คือมันต้องหมุนออก มันต้องหมุนออกมา ตอนมันออกมาเนี่ย มันออกมาทั้งดุ้นอย่างนี้ นี่มันจะออกมาทั้งดุ้นอย่างนี้ มันเป็นไอ้นี่มันจะเป็นสกรู1/4 นิ้ว แล้วก็จริงๆมันแยกได้ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันแยกหัวได้ตรงนี้ คือตอนแรกผมไม่เห็นนะว่ามันมีรูให้ไขตรงนี้ แล้วผมก็หาวิธีแกะอยู่ตั้งนานนะครับ ปรากฏก็แกะไม่ได้ ไอ้ตัวนี้ ก็เลยไม่ได้ใช้ไปนะครับ กลายเป็นว่าไม่ได้ใช้ไป แต่ทีเนี้ย ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีรูตรงนี้ครับ นี่มันมีรูนี่ นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราไขไปเนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กเบอร์อะไรไม่รู้เบอร์เล็กๆเลยนะ เราไขไปแล้วเนี่ยหัวมันก็จะหลุดออกมานะครับ พอตอนเราไขไปนะครับ เดี๋ยวผม อาจจะต้อง ไขยากๆหน่อยนะ <laughs> เนี่ยพอตอน เราต้องไขดันเข้าไปนะ พอไขดันเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการเหมือนไปดันตัวข้างในอ่ะให้มันหลุดออกมา ไขมาตอนแรกนะจะมีกาวนะค่อยๆหลุดออกมานะครับ แล้วมันก็จะหลุดออกมาทั้งดุนนี้ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้เลยไอ้ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องไขกลับ แล้วมันก็มีตัวนี้แถมมาให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็มีตัวนี้แถมมาให้นะครับไอ้ตัวนี้เป็นสกรู3/4เอ้ย3/8ไอ้เนี่ย1/4นะครับ1/4ก็คือไว้ใส่ตรงนี้ ตัว3/8อ่ะก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คือรู3/8เราก็มาใส่ได้เลย แต่ทีนี้ ไอ้ตัวนี้เราก็ใส่ด้วยได้ คือเราจะเปลี่ยนหัว เราต้องดันตัวนี้ก่อนนะ มันจะมีตัวให้ดันนะครับ เนี่ย มันจะมีตัวให้ดันอยู่ เอาหกเหลี่ยมมาไขนะครับ แล้วก็ดันออก แล้วมันก็จะได้หัวออกมาอย่างนี้เลย แต่พอดี ตัวนี้มันเป็นตัวเล็ก ไอ้เนี่ยตัวเล็ก ไอ้นี่ตัวใหญ่ ไม่รู้ใส่ด้วยกันได้ป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองเลยนะ แต่มันเป็นตัวเรียบน่าจะใส่ได้แหละนะ โอเค เดี๋ยวผมขอลองประกอบก่อนนะครับ ครับ อันนี้ผมลองใส่ให้ดูแล้วนะ ลองใส่แล้ว ลอง บิดนู่นบิดนี่ดูปรากฏว่าใช้ได้ดีครับ ตอนแรกผมเกือบไปซื้อตัวใหม่แล้วเกือบซื้อขาตั้งเพิ่มอีกตัวนะครับ ทีนี้ผมลองถอดออกมาเล่นดู เอ้า มันมีที่หมุนก็ ลองหมุนดูปรากฏ มันก็ออกได้นี่หว่า มันก็เป็นหัวปกตินะครับ แต่ว่า ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะ ใครที่เพิ่งจะลองเปลี่ยนหัวขาตั้งหรืออะไรดูนะครับผม บางทีอาจจะไม่ต้องของ Manfrotto อะไรเป็นของตัวอื่นก็อาจจะมีนะ บางทีอาจจะเป็นประกันของเขาก็คือ ไม่เคยเปลี่ยนหัวอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าตอนที่ผมหมุนออกมาตอนแรกกาวมันยืด คือกาวมันจะยืดออกมาเลย เหมือนเขาก็ติดกาวเอาไว้นะครับ คือผมก็ไม่รู้ไง <laughs> แล้วก็ซนนะครับ ลองไปหมุนดูปรากฏ เอ้ามี แล้วก็นี่ใช้งานได้ครับ อันนี้ผมซื้อมา ตีละ570แล้วก็บวกค่าส่งประมาณก็600แหละ นะ จากจีนนะครับ จากศูนย์ Andoer เลยนะ ปรากฏว่าถ้าทำงานวิดีโอใช้แบบนี้น่าจะดีกว่านะ แล้วมันราคามันไม่แรงนะ แล้วมันมีที่จับมาให้แล้วมันค่อนข้างหนืด ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวดูซิว่าผมจะตีกับ 70-200 ไหวเปล่า ไม่ได้ใช้ออกข้างนอกนะ ใช้แค่พกพาเฉยนะ เอ้ย มันมีการคืนตัวด้วยเนี่ย มันมีการคืนตัวด้วยเนี่ย มันมีการคืนตัวของมันด้วย แต่ตรงนี้ไม่มี เมื่อกี้มันคืนตัวหน่อยๆนะ เนี่ย มันไม่น่าใช่การคืนตัวละ มันน่าจะเอ็นลงมาข้างหลังมากกว่านะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะหาหัว ขาตั้งกล้องมาเปลี่ยนนะครับ ของ Manfrotto Small Element หรืออาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้แต่ว่า เผื่อใครไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะ เราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ ผมซื้อแค่หัวมาเปลี่ยนนะครับ คือพอตอนใส่แล้ว feel แรกที่สุดเลยนะ ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปอันนี้นะ คืออันนี้ผมใช้งานจริงมาสัก 2-3 งานแล้วแหละ เอาไปลองถ่ายลองทำอะไรมาก็ โดยรวมคือดีดีเลยนะ ผมชอบมากเลยนะ กับ 600 บาทที่เราอัพไป เพิ่มหัวตัวนี้มาใส่กับขาตั้งตัวเดิมนะครับ โอ้โหดีเลยนะ คือ ใครถ่ายวิดีโอผมแนะนำให้หาไม้ที่มัน มีด้ามจับอย่างเงี้ย เวลา pan อะไรมันจะ pan ได้ง่ายกว่าแล้ว มันไม่ต้องมาคอยตั้ง ไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าเราจะคอยให้ตั้งให้มันตรงเนี่ย คือมันต้อง manual เองอะแต่ส่วนตัวเนี้ยมันเหมือนมัน auto มาให้แล้วอะ เออเนี่ย มันมีเลขเนี้ยบอกมา คือเราแค่แบบใส่มาปุ๊บ วางปุ๊บให้มันอยู่ที่ศูนย์ หรือลงมานิดนึง มันก็จะตรงพอดี เวลาถ่ายอะไรมันจะถ่ายลงแล้วมันไม่ได้ถ่ายเสยนะ ส่วนมากนะ ตั้งขาตั้งสูงเนี่ยปุ๊บมันจะพอดีเลย แล้วคือไอ้ข้างๆอ่ะคือเราแทบไม่ต้องมาตั้งเลย คือมันตรงของมันเองอยู่แล้วนะ ถ้าเราจะปรับข้างๆแล้วก็บิด ตัวนี้มันก็ตั้งได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากเนี่ยคือเราลงไปสุดแล้วเราก็ล็อกให้แน่น ตรงแล้วครับ จบแล้วง่ายเลย มีวัดระดับน้ำให้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้คือปรับ ไอ้ตรงนี้ตัวนี้มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ ปกติที่ผมใช้ที่ผมเคยใช้เนี่ย หลายๆตัวที่ผมเคยใช้เนี่ยคือมันบิดตรงนี้เลย แล้วมันก็จะคือตัวนี้แหละ แต่ว่ามันบิดตรงมือได้เลย อันนี้เราต้องมาบิดตรงนี้ มันคือให้ขึ้นลงให้ขึ้นลงเนี่ยนะ เนี่ยปกติมันอยู่ตรงไม้ที่ผมเคยใช้นะ อันนี้คือมันต้องมาปรับตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาครับ ใช้ชินก็ไม่มีปัญหาเลยนะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็คือปรับความลื่นแบบเวลาเอียงข้างนะ แล้วก็ plate ของมันครับ plate ที่มันให้มาเนี่ย คือ plate มัน อันใหญ่ อันใหญ่และขันแน่นมาก เห็นอย่างนี้แต่ขันแน่นมากนะครับ ผมเอาไปติดกับ 70-200 แล้วเอาไปใช้จริงๆมาแล้วสบายๆเลยนะ กับขาตั้งตัวเล็กนะ แล้วก็ใช้หัวนี้นะ หัวนี้ โดยรวมถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่ มีขาตั้งกล้องอยู่เนี่ย ที่เป็นหัวแบบเนี้ย และอยากได้หัวแพนวิดีโอเพิ่มผมแนะนำตัวนี้คือตัวนี้ราคาอย่างแรกราคาไม่แพงนะครับ และดี อันนี้จากการใช้งานจริงเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่ผมติดกับ 70-200 นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะว่า ถ้าติดกับ 70-200 เนี่ย เราจะขึ้นเจ้า Andoer ตัวนี้เนี่ยอยู่ไหมนะ อันนี้ผมติดเพจไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นกล้องกับติดกับ 70-200 นะ ไว้ถ่ายแพนวิดีโอก็เป็นมุม close up ถ้าใช้เลนส์ตัวนี้แน่นอนเป็นมุม close up นะ เป็นเลนส์เจาะเข้าไปนะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะใส่ได้สบายๆนะ คือ ไอ้ตัวเก่ามันตัวเล็กกว่านี้อีก มันยังใส่ 70-200 ได้เลย แล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะลองแพนดูนะว่า ใช้งานดีไม่ดียังไงนะครับ ก็ลองดูแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะ ดูโอเคเลยนะ แต่ว่า ก็ด้วยน้ำหนักตัวกล้องที่มันหนักนะ แล้วก็ ไอ้นี่มันก็หัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ ขาตั้งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเนี่ย อันกระติดเดียวนะข้างหลังลบหน่อยนะ <laughs> พวกกล้องผมเองอุปกรณ์ผมเองนะ แต่ว่ามัน โอเคนะผมว่ามันน่าจะแพนงานวิดีโอได้ดียิ่งขึ้นนะครับยิ่งตัวไม่มีการสั่นเนี่ย <laughs> โอ้โห อยากได้ขาตั้งที่แบบว่ามันค่อนข้าง smooth นะอันนี้ก็ถือว่าโอเค เลยนะครับผมซื้อหัว pan มาประมาณ ตีกลมๆสัก600แล้วกันมัน570บวกค่าส่ง30นะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเอามา pan วิดีโอน่าจะงามๆเลยนะ แล้วก็ plate มันตัวเท่ากันพอดีเลยเนี่ย plate มันตัวเท่ากันพอดีนะ ก็ 70-200 นะครับ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้หัวแพนวิดีโอนะครับ ลองไปหาแบบว่าตัวไม่ต้องแบบราคาแบบสูงมากก็ได้เพราะถ้าซื้อของ Manfrotto แบบนี้เลยนะน่าจะหลายพันอยู่นะน่าจะมี 1,500 2,000 นะครับถ้าซื้อของ Manfrotto นะแต่ถ้าไปซื้อของนอกค่ายของจีนอะไรพวกนี้ ก็คุณภาพสู้ไม่เท่าตัวแท้ๆของค่ายมันอยู่แล้วแต่ว่ามันเอามาใช้งานได้ก็เพียงพอนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองไป แพนดูเล่นๆนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปใช้ถ่ายทำงานจริงๆนะพรุ่งนี้ คือผมต้องไปถ่ายวิดีโอแบบตั้งขาตั้งแบบทิ้งไว้ยาวๆเลย เดี๋ยวจะลองดูนะว่ามันทำงานดีไม่ดียังไงแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะเมื่อกี้ดูจากน้ำหนักดูจากการที่แบบบิดดูจากแรงที่มันซับได้เนี่ย โอเคแล้วส่วนมากผมไม่ได้ตั้งมุมกดผมตั้งแค่นี้แหละ ดีดีดีนะผมชอบเลยนะ ถือว่าอัปเกรดมาแบบคุ้มราคามากและใช้งานได้จริงใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมถ้าใครจะใช้ถ่ายวิดีโอก็ไปซื้อหัวแพนแบบที่มันมีด้ามจับนี้มาผมว่าน่าจะดีกว่านะเวลามันแพนขึ้นแพนลงอะไรพวกนี้แบบ กดลงเงยขึ้นอะไรพวกนี้ มันจะนิ่มกว่านะถ้าไปใช้หัวแพนภาพนิ่งคือ มันไม่มีไอ้ขางเนี่ยเวลาเราไปจับเนี่ย เวลาไปจับมันกระตุกมันกระตุกนะภาพมันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะนี้จากที่ใช้งานจริงๆมาแล้วรู้สึกเจอมานะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โดยรวมผมรู้สึกยังไงกับมันรู้สึกคุ้มแค่ไหนนะครับ โดยรวมผมรู้สึกว่าคุ้มมากนะกับ 600 นะ คือถ้าไปซื้อของ Manfrotto เลยเนี่ย ผมว่ามีเป็นพันเลยนะไอตัวนี้ถึงวัสดุมันจะแบบว่า ดูอาจจะแบบไม่ได้พรีเมียมมาก แต่เอาจริงวัสดุมันดูดีนะ มันแบบว่า มันดูมันดูไอ้เนี่ยอาจถึงมันจะมีรอยตำหนิอะไรนิดหน่อยเนี่ย คือของจีนนะผมไม่ได้ติดอะไรของมันกับมันมากอยู่แล้วนะพอเราเป็นของ Andoer ของ Andoer ก็จริงๆเขาผลิตออกมาหลายอย่าง อย่าง rig ผมก็ใช้ Andoer ไอ้หลายๆอย่างผมก็ใช้ของ Andoer นะมันก็ใช้ได้ดีนะ มันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วตัวเนี้ย โดยรวมคือคุ้ม โดยรวมคุ้มเลยแนะนำมากป้ายยาเลยนะสำหรับใครที่อยากหาหัวแพนวิดีโอราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีตอบโจทย์นะ แนะนำเลยนะครับผม แล้วก็รองรับกับขาตั้งตัวใหญ่ด้วย มันเพราะมันตัวใหญ่นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีสินค้าตัวไหนที่ผมไปซื้อมาแล้วใช้งานจริงมาดีๆเนี่ยมาแนะนำอีกเดี๋ยวมาแนะนำให้นะครับไอตัวนี้ประหยัดจริงๆแล้วใช้งานได้ดีจริงๆนะ ติดกับ 70-200 ได้สบายๆเลยนะ แล้วก็เวลาแพนเนี่ย โอ้ดีมากนะ <laughs> ดีมากๆนะครับตอนนี้ก็โดยรวมคือแนะนำนะครับ